เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
เล็งตัวเดียวกันสาม
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สามเสียงเนี่ยก็เข้ารอบแน่นอน
คลิปนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งงานประกวด
ถ้ามีตัวไหนมีสองเสียงหรือหนึ่งหนึ่งอาจจะตัดออก
ควายงามอยู่หนองบัวลำพู ซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นควายผู้
หรือถ้าหนึ่งได้รับการลองดูตัวนี้หน่อยสิอ่า
รุ่นจูเนียร์บ่เกินสูงความสูงบ่เกินร้อยสี่สิบนี่คือควายที่เขารอบนะครับ
ก็อาจจะจูงออกมาหรือเอามาก็คือเป็นมติเอกฉันท์ที่จะเข้ารอบไปอันนี้ก็เป็นข้อดีของ
กะรอกรรมการเพิ่นคัดอยู่
หลายหัวดีกว่าหัวเดียว
ที
ใช่ครั่บ
อ่าหลายตาดีกว่าตาเดียว
ตัวเต็งก็มีนี่ครับ เจ้าสุสแนนนะครับจาก
บางทีก็พลาดนะครับ
ครับพลาดได้ครับเพราะว่า
ชนะภาฟาร์มแล้วก็
พลาดได้
ความเป็น
เจ้าเพชร
ครับ
มาตรฐานอยากจะ
ธันวานะครับ
ก็ก็มีอยู่บ้างนะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนในเรื่องของ
จากณัฐนิชาฟาร์มหนองบัวลำพู ซึ่งผ่านเขารอบทั้งคู่นะครับ
สิ่งที่เป็นข้อบกพร่องนะครับ
สุสแนนก็เป็นแชมป์สนามสะไคนะครับที่ว่า
การที่เราเจตนาที่จะทำผิดมาเนี่ยก็น้อยครับในวงการควายเช่นการผ่าตัด
รอบ รุ่นจูเนียร์ มาเบิงว่า
สะดือผ่าตัดลึงผ่าตัด
สนามหนองบัวลำพูนะครับสุสแนนจะรักษาแชมป์ได้บ่
อะไรมาเงี้ยก็อย่างแต่ถ้าว่าในการ
รอติดตามกันพี่น้องครับ
หมายเลขหกรีเจนซี่
อ้าว
หมายเลขสิบสามสุดสแนน
ตียังอยู่ ครับ
หมายเลขสิบห้าเจ้าสัว หมายเลขสิบเจ็ดแมมมอสหมายเลขสิบเก้าเฮงเฮง หมายเลขยี่สิบเอ็ดโชคดีหมายเลขยี่สิบสามทัพเอก หมายเลขยี่สิบหกบิ๊กภูเงินหมายเลขยี่สิบเจ็ดหยกสยาม หมายเลขสามสิบสองปูติน
อ๋อ
หมายเลขสี่สิบ เก้าตะวัน
ตามคาดครับพี่น้องครับ
ปูตินยังอยู่เลยชื่อ
ครับน่าจะตามนี้นะครับ
สุดสแนนนะครับ กับเพชรธันวา ตัวเต็งของสนามนี้นะครับเขารอบทั้งคู่
ถ้าปูตินอยู่เนี่ยก็ทรัมป์ต้องไปใช่ไหม
เหลือสิบตัวสุดท้ายนะครับ
ทำถ้าปูตินอยู่ทำต้องไป
นี่ครับเพชรธันวาจาก
เดินครับเดินครับท่านกรรมการให้เดิน
ณัฐนิชาฟาร์ม
อ่ะเดินครับเดินครับ
นี่คือ ควายที่ผ่านเขารอบนะครับ
เดินครับ หมายเลขยี่สิบสามเดินนะครับยี่สิบสามเดินมาครับ
นี่ครับสุดสแนนนะครับแชมป์ สะไค
จะได้ต่อเนื่องกันครับ
ตอนนี้จะรักษาแชมป์ในบอลรอติดตามกันนะครับสำหรับ
ครับเดินนะครับ เดินให้ชิดขอบสนามนะครับพยายามให้ชิดขอบสนามเลยนะครับ
สุดสแนน นี่ก็คือเพชรธันวานะครับจากหนองบัวลำพูเฮา เพชรธันวาสู้ๆ <laughs> นี่คือควายที่ผ่านเขารอบ
เข้มข้นขึ้นทุกขณะแล้วนะครับตอนนี้สิบสองตัว
รุ่น ควายผูนะครับ
โอ้ยอยากมีรางวัลให้เจ้าหญิงบัตเติ้ลสิบสองเลย
ฟันน้ำนมจูเนียร์สูงไม่เกินร้อยสี่สิบนะครับรุ่นนี้ สิบสองตัวสุดท้าย รอติดตามกันนะครับ ใกล้จะ รู้ผลแชมป์ละ
สมัยไปขอซื้อเขาตัวละห้าห้าแสนจะขายไหมวะเนี่ย
ตัวผู้น่าจะได้อยู่ครับคุณลุงแต่ไม่ได้ทุกตัวนะครับในนี้
พอได้ อ๋อ
ใช่
ตอนนี้คือรอบสิบสองตัวสุดท้ายพี่น้องครับ กรรมการกำลัง
โดยเฉพาะจังหวัดห่างๆอย่างเมืองเลยอะไรก็ยังอยู่
วัดความยาวกันอยู่หลังจากเบิ่งความหนาไปแล้ว ที่เห็นอยู่ต่อหน้าผมเนี่ยครับเพชรธันวาตัวนี้นะครับ จากหนองบัวลำพูเฮา ถ่ายง่ายเลยนะครับตัวนี้ มีโอกาส เข้ารอบสูงนะครับ รอติดตามว่าเขาจะทำได้ดีแค่ใดสำหรับเพชรธันวา
ผมสังเกตอ่องคอสวยทุกตัวนะ
ครับผมอ่องคอ
<laughs>
ชัดเจน
ครับชัดเจนสวยนะครับ
นะครับ ก็ลักษณะไทยที่ท่านพูดว่าตรง
อ่า
สิบตัวสุดท้ายนะครับที่เข้ารอบต่อไปนะครับ ที่จริงตัดสินแล้วนะครับแต่ว่าให้อยู่สิบตัวก่อนนะครับ หมายเลขที่ได้อยู่ต่อสิบตัวสุดท้ายนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ หมายเลขสี่สิบครับ หมายเลขสามสิบสองอยู่ต่อนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ด อยู่ต่อนะครับหมายเลขยี่สิบหก นะครับอยู่ต่อนะครับหมายเลขยี่สิบสาม อยู่ต่อนะครับหมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบสาม หมายเลขห้า และตัวที่อยู่ต่อตัวสุดท้ายนะครับหมายเลขหกครับ ว่าแล้วต้องมีเสียงแล้วไว้สุดท้ายมูซื้อ
ตอนนี้ได้สิบตัวสุดท้ายแล้วครับสำหรับรุ่น ฟันน้ำนมจูเนียร์ครับสูงมาเกินร้อยสี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจับจับควายสองกลุ่ม
สุสแนน
ก่อนแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับ
กับเพชรธันวายัง
ยังไงก็สรุปแล้วครับ
อยู่ในสนามนะครับรอลุ้นกันว่าสองตัวเนี้ย เขาจะทำได้ดีสักใดสำหรับสนามนี้ สุสแนนแชมป์เก่านะครับ แต่ว่าเพชรธันวาก็ มาดีครับรอบนี้
หน้าหน้าตัวนี้นะเขาเขาเขาจะลงมานิดนึงแต่ของเกียรติเขายกนิดนึงเนาะมันก็ แต่ว่าหล่อคนละแบบนั่นแหละแต่ว่าแล้วแต่แล้วแต่จะชอบนะครับแต่ว่าถ้าทรงนี้นะในอนาคตเขาก็สวยดีนะครับทรงทรงรับดีนะครับทรงทรงหักขั้นช้อนแล้วต่อไปก็จะเป็นอุ้มบาทนะครับความแข็งแรงอ่า สูงสูงก็เฉือนกันนิดนึงนะครับวันนี้ก็เลยตัดสินให้หมายเลขยี่สิบเจ็ดได้อันดับห้าครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดได้อันดับสี่ครับ
อันดับห้าก็คือหยกสยามนะครับ
ครับมาเหลือสามตัวนี้นะครับ
แล้วก็
อ่าสามตัวนี้นะครับขอมาข้างขวาก่อนแล้วกันนะครับ
อันดับสี่คือโชคดี
ข้างขวานี่ควายตัวนี้โดดเด่นยังไงนะฮะถ้าพี่น้องเกษตรกรฝั่งทางนี้ดู จะเห็นว่าความยาวลำตัวของเขานี่ยาวดีมากนะครับ อ่ายาวดีมากนะครับกล้ามเนื้อสะโพกดีไหมดีครับกล้ามเนื้อแน่นแน่นดีครับ อ่าโคนหางดีนะครับ โคนหางดี อันทะนี่ปรับปรุงอีกนิดนึง <laughs> อันทะปรับปรุงนิดนึงนะครับอ่ากล้ามเนื้อของโคนขาตัวนี้ต้องขอชมนะครับความแข็งแรงของขาด้วย นะครับแต่ส่วนที่กรรมการมองเห็นความต่างความอะไรเนี่ย ในเรื่องของการเต็มของไหล่นี่ก็ดีครับเนื้อเต็มดีหมดนะครับ ส่วนหมายเลขที่สิบนะครับ อันนี้ก็ส่วนของความโดดเด่นของเขาคือส่วนของสะโพกนะครับสะโพกนี้กว้างนะครับการยืนเกาะของกล้ามเนื้อนี่เยอะนะครับการเก็บกระดูกดีนะครับ ส่วนหน้านี่ อยากให้มีเต็มกว่านี้สักนิดนึงนะครับแต่ว่าควายขนาดนี้ก็ถือว่าเต็มขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หน้าตาดีนะครับแข้งขาหน้ากระดูกใหญ่นะครับสมส่วนนะครับมีความลึกของลำตัว แข้งขาใหญ่แข็งแรงกระดูกใหญ่นะครับอัณฑะสวยนะครับอัณฑะดีตัวนี้อัณฑะดีลึงดีนะครับการจับของโคนหางก็ดี กล้ามเนื้อสะโพกด้านบนนี้ก็ดีนะครับกล้ามเนื้อขาโคนขาก็ดี นะครับถือว่าเป็นควายที่มีกล้ามเนื้อที่ดีตัวหนึ่งนะครับแต่วันนี้ด้วยวัยด้วยวัยอาจจะ ผมผมไม่ใช้คำว่าเต็มแล้วนะครับพอผมใช้คำว่าไม่เต็มเนี่ยจะพากันไป ไปกอกนะครับจะพากันไปกอกก็จะมีปัญหากับควายกับสุขภาพควายต่อไปเรื่องการเต็มของสวาบไม่เต็มสวาบเนี่ยไม่เกี่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปทำผิดๆนะครับการเต็มพวกนี้ก็คือว่าการสร้างมัดกล้ามเนื้อถ้ามีเพิ่มกว่านี้มันจะดูดูดูได้สวยกว่านี้ควายตัวนี้นะครับหน้าตาดีนะครับผิวพรรณดีนะครับความลึกของโดยเฉพาะกระดูกขาดีๆนะครับก็แข็งแรงนะครับกีบดีนะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้ถ้าถ้าชม ถ้ามองด้านหลังครับความเต็มของก้นเขาเนี่ยนะฮะก้นมะนาวตัด ตรงเนื้อตรงนี้ถ้าพี่น้องเกษตรกรดูนะครับส่วนนี้ กับส่วนนี้ถ้าเทียบกันตัวนี้จะมีมีมีรอยนิดหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้จะเต็มขึ้นมาหมดนะครับ แล้วที่โดดเด่นถ้ามองจากทางนี้ก็คือเรื่องของอัณฑะ อัณฑะสวย วางได้สม่ำเสมอดีมากนะครับอัณฑะตัวนี้ต้องเป็นตัวอย่างได้นะครับแข้งขาใหญ่นะครับการจับของหางดีพอมามองด้าน ด้านหลังเนี่ยนะครับเส้นของลำตัว ควายอายุขนาดนี้ก้นโด่งๆอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าหน้าต่ำนะครับต้องก้นโด่งแบบนี้ก็ถือว่าเป็นควายควายเล็กที่มีอนาคตที่ดีนะครับวันนี้ก็ คณะกรรมการตัดสินเรียบร้อยนะครับ ลำดับที่สามมอบให้หมายเลขสิบสามครับ อ่าเหลือสองตัวนะครับก็ชิงแชมป์กันนะครับ ด้วยเหตุผลที่กล่าวไปแล้ว
ระหว่าง
แชมป์สำหรับรุ่นนี้นะครับได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลขห้าครับ
เพชรธันวาครับ
รองแชมป์ได้เลยหมายเลขสี่สิบครับ
เพชรธันวาพี่น้องครับ
อย่าอย่าเพิ่งเป็นลมนะครับ
ครับ
ลัก
กรรมการนะครับจะเป็นลม เอาเชิญเลยครับรับรางวัลด้านนอกนะครับรุ่นต่อไปเข้ามาเลยครับพี่น้องขอทางให้ควายด้วยนะครับเข้ามาเลยครับ
ไปเดี๋ยวเบิ่ง
ครับ
เป็นรุ่นฟันน้ำนมความสูงเกินร้อยสี่สิบใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ
หมายเลขห้าเพชรธันวานะครับ
เรียบร้อยครับเพชรธันวานะครับลัก
จากหนองบัวลำพู
ได้แชมป์รุ่น
รองแชมป์ก็คืออันดับสองก็คือ
ฟันนม จูเนียร์นะครับนี่ จาก
เบอร์สี่สิบ
ณัฐนิชาฟาร์ม หนองบัวลำพูเฮานะครับ
ได้แก่เก้าตะวันนะครับจากกาฬสินธุ์
<laughs>
สามคือสุดสแนนครับจาก
นี่ครับ
คะแนน
ขอนแก่น
แชมป์หนองบัวลำพูนะครับ
ที่สี่
เจ้าเพชรธันวานะครับ
ที่จากร้อยเอ็ด
ครับ
ครับแมนครับ
ที่ห้า สยาม
อ่ะ
อุดรธานีครับ
ยินดีนะยินดีนะนะครับผม
เลย
มาจากห้าจังหวัด
เจ้าเพชรธันวานะครับสุดยอดเลย
นะครับรุ่นต่อไปนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นรุ่น
เพชรได้แล้วนะครับสำหรับเจ้าเพชรธันวาเขาสนามหนองบัวลำพูนะครับ
ฟันน้ำนมความสูงเกินร้อยสี่สิบครับนี่นะครับ
แชมป์ฟันน้ำนมรุ่นจูเนียร์ครับสูงไม่เกินร้อยสี่สิบ
สูงเกินร้อยสี่สิบนะครับ
<laughs> ลูกสาวลองหายเลยนะครับน้อง
อุดรธานี
นี่ครับพี่น้องครับได้แชมป์แล้วนะครับสำหรับรุ่น
หมายเลขสิบสี่มณีจากนครปฐม
ฟันน้ำนมจูเนียร์นะครับสูงไม่เกินร้อยสี่สิบเพศผู้นะครับซึ่ง
หมายเลขสิบ พอลล่าจากอุดรธานี
แชมป์ของเขาก็คือเจ้า
หมายเลขสิบเจ็ดวันวิสาจากกาฬสินธุ์
เพชรธันวาเนาะ
ค่ะ
หมายเลขสิบเก้า
นะครับ จากณัฐนิชาฟาร์มนะครับ
จอมเพชรจากอุดรธานี
ค่ะ
ควายงามหนองบัวลำพูเฮานะครับ
ครับ
ค่ะพี่
ของ
เออ
ก็มีหลากหลายจังหวัดเช่น
พี่แพมเนาะ
ค่ะ
เดิมนะครับ
ไอ้เจ้าเพชรธันวาเนี่ยเป็นลูกของ
เดินตามเข็มนาฬิกานะครับ
ลูกของพ่อเบิ่มพันล้านค่ะ
ผู้จูงอยู่ด้านนอก
เบิ่มพันล้านเนาะ
ค่ะ
ให้ควายอยู่ด้านในนะครับเดิน
อายุเท่าไหร่ครับพี่
อายุ
ชิดขอบสนามครับ
สิบหกเดือนค่ะสิบห้า
สิบหก
กว้างๆหน่อยนะครับ
สิบห้าอย่างสิบหกค่ะ
ปีสามสี่เดือน
ค่ะ
เดินชิดขอบสนามครับ
ปีสามสี่เดือนเอาแชมป์มาจนได้นะครับพี่น้องครับลูกเบิ่มพันล้าน
<laughs> ค่ะ
นี่ครับถ้วยแชมป์การันตีเลยนะครับ
ตอนนี้คณะกรรมการอยากจะดูมุมกว้างๆไกลๆบ้างนะครับ
ซึ่ง สนามต่อไปก็คืออุดรธานี
ให้เดิน ชิดขอบสนามนะครับ
ค่ะว่าสิไปร่วมงานอำเภอเพ็ญค่ะ
ห่าง
รวมงานอำเภอเพ็ญเนาะ
อุดร ค่ะ
ๆอย่าชิดกันมากครับ
ก่อนหน้านี้ก็ได้ลำดับที่สามของสะไค
มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่เห็นความสง่างามในการย่างก้าวนะครับ
แมนค่ะ ได้ลำดับที่เจ็ดอยู่บอลอายุบอลระบือของน้องจิกค่ะ แล้วก็
อืม
รวมทั้ง
มาได้ที่สามอยู่สะไข่
การดูว่า
อ่ะนี่ครับ
วังเดือนก่อนค่ะแล้วก็มา
เท้าหลังสัมผัสรอยเท้าหน้าหรือไม่
ไต่เต่าขึ้นมาเรื่อยนะครับ
ค่ะ
ด้วยนะครับ
ทำเนื้อทำตัวมานะครับ
ควายบางตัวนี่ก็จะ
ค่ะ
จาก
สัมผัส
ประสบการณ์เนาะ
รอย
ค่ะแมน
กรรมการเพิ่
เท้าหน้า
ค่ะ
นคอมเมนต์มา
นะครับเดินไปก็จะมีรอยอยู่สองรอย
ไปตั้งแต่สนามแรกตกรอบแรกเลย
เพราะว่าเท้าหลังกับเท้าหน้าประกบกัน
<laughs> ก็บ่ยอมเลยไปอีก
ครับ
พอดี
จากนี่ครับคอกควายบ้านๆนะครับสู่
ก็จะเห็นว่า โบราณโบราณก็ได้เคยพูดไว้
พัฒนาควายงามนะครับ
ค่ะ
ว่าควายที่
มาเขาเส้นทางของสายประกวด
ค่ะ
เดิน
และก็สุดท้ายก็คว้าแชมป์ติดคอก
ล้ำ รอยเท้าหน้าเป็นควายที่ขยัน
ค่ะ
นี่ครับก็
ขันแข็งกระฉับกระเฉงว่องไวปราด
ขอแสดงความยินดีนำนะครับ
ค่ะเป็น
เปรียว
กับ
ความภูมิใจของคนเลี้ยงควายค่ะพี่นัท
นะครับ เมื่อก่อนสมัยก่อน
แมนครับผมนี่ครับ
<laughs>
เลือกไว้ใช้งานก็ต้องเลือกควายประเภทนี้
พี่น้องครับนี่คือฟาร์มจากเกษตรกรบ้านเฮานะครับ
คือเขาน่าจะไม่เห็น
ที่เลี้ยงควาย
ครับ
นะครับ
เพราะว่า
แล้วก็พัฒนาควายนะครับสู่เส้นทางประกวดแล้วก็
ครับ
รอยเท้า
สามารถคว้าแชมป์ได้ ซึ่งบ่แม่นฟาร์มใหญ่หยังนะครับเพราะว่าผมพี่น้อง
บ่แม่นค่ะบ่แม่น
เอฟซี นัชชาก็จะเห็นนะครับพี่เพื่อนก็เปิดราคาควายนะครับตะกี้
ใช่ครับ
แม่นค่ะ
นะครับปัจจุบันเขาสู่สนามแล้ว
ค่ะก็ลงคลิปเปิดอยู่เรื่อยๆ
นะครับ
ลองดูนะครับ
อยู่ค่ะ
อ่ะก็อยากฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับ
พิมพ์นิยม ขนาดใกล้
ใน
ค่ะ
เคียงกันมากนะครับ
การพัฒนาควาย
หนูพัฒนาหนูก็เบิ่งจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ
ดูจากรูปร่าง จากด้านข้างนี่ก็
แล้วก็ ลำโตคิงเพิ่นแข้งขาเพิ่นว่าเพิ่นสิไปบ่ไปก็ถ้าเฮานำเลี้ยงเฮาได้ต้นโตเพิ่นได้ยาบำรุงถึงเพิ่นก็
สูสีคู่คี่กันนะครับ บางทีก็อาจจะตัดสินด้วยอัตลักษณ์ควายไทยหรือการตัดสินด้วย
สามารถเข้าสนามได้คือกันค่ะ
และ
ใบหน้า
สิ่งสำคัญในการพัฒนาคือใจเนาะ
ใบหน้าเนี่ยหมายถึงใบหน้าควายนะไม่ใช่
ใจค่ะฮัก
ใจต้อง
ใบหน้า
ใจ
รักพร้อม
คนจูงนะครับ
ใจใจมักใจฮักค่ะแต่มื้อเช้าเนี่ยเขา
อืมนี่ครับพี่น้อง
ที่ก็ตัดสินกันที่ตรงนั้นหรือ
ต้องได้กินก่อนเฮาเขาต้องได้กิน
<laughs> เลี้ยงดีก็ลูกอีก
ข้อตำหนิที่การชอบคอมเม
ค่ะ
<laughs> อ่ะ
นต์ก็จะมีเรื่องของ
นี่ครับ ดีใจวะครับดีใจวะ
เต้านมดี
ดีใจค่ะ
ดีใจจะร้องไห้เลย
ขาหลังดีป
<laughs> เอามานี่ก็พาพี่น้องนะครับมารับชมนะครับบรรยากาศการประกวดควายงามเมืองหนองบัวลำพูนะครับ
ระมาณนั้น รวมทั้ง ลักษณะ อัตลักษณ์ควายไทยดี
จากคอกควายเกษตรกรบ้านเฮานะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่คณะกรรมการจะชี้วัดนะครับ
สู่แชมป์นะครับหนองบัวลำพู เจอกันสนามหน้านะครับ
เพราะว่าบางตัวเนี่ย
สำหรับเจ้าเพชรธันวาฝากพี่น้องเอฟซี
อาจจะรูปร่างดีนะครับ
ติดตามไว้นะครับเพชรธันวา
ค่ะ
แต่อัตลักษณ์อาจจะไม่ได้
ลูกชายเบิ้มพลานเนาะ
ค่ะลูกชายเบิ้มพัน
นะ
นะครับผมมื่อนี้ขอบคุณ
ล้านค่ะ
บางตัวอาจจะ
หลายเลยครับแสดงความยินดีนำสวัสดีครับ
ได้หมดแต่เดินไม่ดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ